มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะหมอมปลากับการ์ตูนล้อการเมืองมาเล่นแน่เจ้าค่ะ วันนี้จะเริ่มต้นกันที่ฉบับแรกกับเสียไทยรัฐถ้าสรางเฮโยพี่น้องชายแดนใต้ อาจจะเป็นกำลังใจให้นายกปูดับไฟใต้ได้นะเจ้าค่ะ จะได้พบแต่ความสงบสุขร่มเย็นกันเสียทีนะเจ้าค่ะ
Love I need somebody love.
เอาล่ะต่อไปไปดูท่ายอดฮิตเหมือนกันกับมติชนคิ้วคนโดยอรุณวัชรสวัสดิ์เจ้าค่ะ บุญยอดสุขทินไพรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ทำท่าอะไรนะเจ้าค่ะ
ไฮฮิตเลอร์ไฮฮิตเลอร์ไฮ
โอ้โห นายบุญยอดมาก อุ้มเหแม่เจ้าท่าทางนี่จะชอบท่านี้นะเจ้าค่ะแต่เอทำปฏิกิริยาแบบนี้ผิดที่ผิดทางหรือเปล่านะเจ้าคะฮึ เอาล่ะต่อไปปิดท้ายกันที่เดลินิวส์การ์ตูนขาประจำโดยขวดเจ้าค่ะ
นี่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 ไอ้อ้วนเอ้ย นายรู้ไหมว่ามาร์กและพลพรรคเจอคู่แข่งแล้วนะ ไม่ใช่ยิ่งลักษณ์และก็ไม่ใช่ทักษิณนะแกเอ้ย
เอางั้นใครล่ะ
อะโธ่เอ้ยจะใครซะอีกแล้ว ก็ไอ้ตานักขโมยผู้ต้องหาค้ายาเสพติดไงล่ะแกเอ้ย ไอ้อ้วนเออ วิทไป คู่แข่งในการก้าวข้ามไม่พ้นทักษิณไงล่ะแก
จะมาจะโผธมาลาปะจะทักษิณหนุ่งซี
โอ้โห ระวังหน้าจะขมำนะจ๊ะนักขโมย อย่างนี้ต้องจับพวกที่ก้าวข้ามไม่พ้นทักษิณรวมกันเลยดีกว่าไหมเจ้าคะฮือ เอาล่ะวันนี้ก็พอแค่เป็นกระใสนะเจ้าค่ะหม่อมป้ากับชายกลางก็ต้องเจลลีไปแล้วละละสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ
สวีดัสสวัสดีเจ้าครั บ